ไปดูการเลี้ยงไก่ในตะกร้าของคุณตาวัย 79 ปีกันนะคะ ทราบว่าเลี้ยงมานานถึง 20 ปีเลยนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลขที่ 52 หมู่ที่ 5 นะคะ ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง คุณตาประนอมนะคะ รักจริง อายุ 79 ปีนะคะ กำลังเก็บไข่ไก่สมุนไพรที่เลี้ยงไก่ไว้ในตะกร้านะคะ เพื่อส่งขายให้ลูกค้าขาประจำในราคาฟองละ 5 บาท ขายเหมานะคะ แผงละ 300 บาท วันละ 2 แผง แผงละ 30 ฟอง หรือ 60 ฟองต่อไก่จำนวน 94 ตัวนะคะ โดยคุณตาประนอมได้เลี้ยงไก่ในตะกร้ามานานถึง 20 ปีแล้วนะคะ โดยการใช้ตะกร้าพลาสติก 2 ใบ ต่อไก่ 1 ตัว นำมาครอบไว้ให้ไก่อยู่ตรงกลาง เป็นการประหยัดพื้นที่และประหยัดต้นทุนนะคะ และยังยกพื้นสูงจากดินประมาณเมตร 20 นะคะ เพื่อหนีน้ำท่วม หนีสัตว์เลื้อยคลานทั้งงูตะกรวด สุนัขและแมว และตนเองก็อายุเยอะนะคะ ไม่ต้องก้มเก็บไข่ไก่ให้ปวดหลังอีกด้วย โดยคุณตาบอกว่าการใช้วิธีนี้นะคะทำให้ไก่ไม่เครียด ออกไข่ดก อายุก็ยืนกว่า 3 ปีเลยนะคะ ส่วนอาหารนะคะ คุณตาบอกว่าจะให้กินวันละ 2 เวลา เช้าเย็น สูตรเด็ดนะคะก็คือผสมพืชผักสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวน เช่นกล้วย หน่อไม้ต้ม ผักลวกผสมกับข้าวเปลือก ข้าวสวยและสมุนไพรต่างๆนะคะ ทั้งจิงจุงจ่าย มะรุม ฟ้าทะลายโจร เพื่อให้ไก่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทนทานต่อโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนะคะ จะให้กินสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ป้องกันโรคติดต่ออื่นๆ ได้ผลดีมาก ทำให้ไก่ของคุณตาประนอมนะคะ แม้จะมีอายุเวลาปลดระวางแล้วถึง 3 ปีก็ตาม แต่บางตัวนะคะก็ยังออกไข่เป็นปกติ เชื่อว่ามาจากการให้อาหารที่ดี น้ำที่ดี และบรรยากาศรอบข้างที่ดีด้วยนะคะ ทำให้ไก่มีอายุยืนกว่าที่อื่นๆ และไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่น เรื่องแมลงรบกวนนะคะ เพราะใช้น้ำหมักชีวภาพในการกำจัดอย่างถูกวิธี ส่วนไก่ที่ปลดระวางแล้วนะคะ หรือไก่ที่มีอายุมากกว่า 3 ปีขึ้นไปนะคะ จะปล่อยให้เดินหากินเองอย่างอิสระภายในสวนนะคะ และคุณตาจะนำมาขายในราคาตัวละ 70 บาท ซึ่งทราบว่าตอนนี้นะคะ ไข่ไก่ของคุณตาประนอมต้องเข้าคิวจองล่วงหน้าแบบวันต่อวัน เพราะถูกจองกันจนหมดเกลี้ยงทุกวันเลยนะคะ เนื่องจากลูกค้ามั่นใจในความปลอดภัยทำให้คุณตานะคะ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 300 บาทต่อวันเลยทีเดียว
เขาขายเป็นไก่รุ่นนะคะไก่เต้า
ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาดูงานได้ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 5 ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 0850695121 นะคะ ทางด้านคุณตาประนอมรักจริงนะคะ กล่าวว่าตนเลี้ยงไก่ในตะกร้ามาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้มีไก่อยู่ประมาณ 94 ตัว ส่วนตะกร้านะคะ ลงทุนไม่ถึง 100 บาท หรือ 80 บาทต่อไก่ 1 ตัวนะคะ และสามารถออกไข่ได้ ถึง 3 ปีเลยทีเดียว เมื่อปลดระวางแล้วนะคะ ก็จะขายไก่ได้ตัวละ 70 บาท ขายไก่ฟองละ 5 บาท เพราะเป็นไก่ไก่สมุนไพรนะคะ ที่ผสมอาหารหลากหลายจากในสวนนะคะ เช่นกล้วย หน่อไม้ต้ม ซึ่งเป็นไผ่ลืมแล้งนะคะ ซึ่งมีอยู่เยอะมาก นำมาต้มให้ไก่ พร้อมด้วยข้าวสุกและข้าวเปลือกที่ซื้อมาในราคา 500 กว่าบาทต่อกระสอบนะคะ โดยไก่สามารถกินได้เป็นเดือนเลยนะคะ โดยคุณตาประนอมบอกว่าอย่างน้อยๆนะคะ ก็มีกำไรแน่นอนสำหรับการเลี้ยงไก่ด้วยสมุนไพรแบบนี้นะคะ
เลี้ยงไก่มาไก่ในตะกร้าผมเลี้ยงมาประมาณ20 ปีแล้วครับ แต่ว่าเรา
มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
เลี้ยงมาเรื่อยๆตอนนี้ของผมก็94 ตัวนะครับ94 ตัวกระชัง ตะกร้าแล้ว ลงทุนก็น้อยนะครับ ตะกร้าประมาณ80 บาท ต่อตัว แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้ว สามารถจะให้ไก่ได้เป็น3 ปีนะครับและเมื่อปลดระวางแล้วเราสามารถขาย แม่ไก่ที่ปลดระวางไปก็ตอนนี้ผมขายอยู่70 บาท แม่ไก่นี้ ฟองละ5 บาทนะครับก็เป็นไก่สมุนไพร
ทำไมถึงเป็นไข่ไก่สมุนไพรนะ
ไม้ไก่ที่เราผสมอาหารก็มี หลายๆอย่างในสวนของผมนะครับอย่างเช่นหน่อไม้ต้มนะครับซึ่งเราได้ปลูกเป็นหน่อไม้ ไผ่ลืมแล้งไว้นะครับแล้วก็ เมื่อหน่อเยอะเราก็ต้องเอามาต้มให้ไก่ พร้อมด้วย ข้าวสุก และข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกก็เราซื้อมาในราคาที่500 บาทต่อกระสอบสามารถกินได้เป็นเดือนนะครับมาผสมเป็นส่วนผสมอาหารนี่คิดว่า อย่างน้อยๆเราก็มีกำไรแน่นอนครับ
สมุนไพรนี่มีอะไรบ้างคะ
สมุนไพรก็มี จิงจูจ่ายนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นยาต้านมะเร็งนะครับผมปลูกจิงจูจ่ายไว้เยอะแล้วก็มะรุม ฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรนี่จะให้กิน7 วันครั้ง
นะคะมีข้อดียังไงบ้างคะ
ก็มีข้อดีในเรื่องสัตว์นะครับเรื่องงูอะไรไม่มีแล้วก็ สงสัยจะเป็น มันเป็นบรรยากาศที่โล่งไปด้วยก็ได้นะครับ มันทำให้สิ่งแวดล้อมภายในโรงเลี้ยงไก่เราไม่มีปัญหาครับพี่น้องประชาชน
ที่ไก่ของเราอายุยืนกว่าที่อื่นเนี่ยมาจากอะไรคะ
เพราะว่าของ เราผมก็คิดว่านะครับ ผมว่าที่ว่าเราสามารถให้ไก่เราอย่างน้อยเราให้อาหารเป็นประจำทุกวันบังคับตัวละ 2 กำมือต่อวันนะครับ วันละ2 มื้อ แล้วก็อาหารที่ผสมอาหารเป็นน้ำหมักชีวภาพ เลยทำให้ไก่เราอายุยืนนะครับ และไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มีคำว่าขี้ขาว